แต่พอดีว่ามันมีประเด็นนี้ขออนุญาตคุยกับโค้ชพี่ป๊อปทั้งสองเรื่องเลยทั้งหุ้นแล้วก็ทั้งบิตคอยน์ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชพี่ป๊อป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยคุณแนนครับ <laughs> ตอนมันลงยังคิดถึงคุณแนนอยู่เลย
ตั้ง เยอะใช่ไหมคิดถึงเหมือนกันแต่ว่าจริงๆอะตั้ง alert ไว้ที่
แง่
83,000 ยังไม่ได้ alert นะแต่ว่านึกในใจแบบโหพอมันใกล้ปุ๊บอะทั้งหน้าแนนทั้งหน้าพี่ป๊อปมาเลย
อืม
เอ้าทำไมเอาเดี๋ยวย้อนให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพก่อนว่าทำไมบิตคอยน์พี่ป๊อปถึงมองว่า
อืม
83,000 มีโอกาสไปถึง
อ่ะโอเค อ่ะเห็นเส้นนี้ไหม <laughs> เส้นสีแดง
อืม
หน้าจอไหมยังมาแล้วเนาะ
มาแล้วค่ะ
อ่ะโอเคครับก็คืออย่างนี้เรามองว่า ก็ใช้ PVM เหมือนเดิมนะคุณจอยคุณแนน
ค่ะ
นะฮะเราดูกราฟ time frame week เนาะรอบที่ผ่านมาเนี่ยฮะรอบใหญ่ที่ผ่านมา Bitcoin time frame week ขึ้นมาจาก 15,500 เอากลมๆเลยนะ 15,500 ไปทำ high ที่12,000เอ้ย126,200 แล้วกันอ่ะกลมๆนะ
อืม
200 นี่คือชุดขึ้นทั้งชุดที่เราเห็นนะครับเนาะโดยเทคนิคผมชอบทำแบบนี้ครับ ขึ้นและพักและขึ้นและพักและขึ้น
อืม
นะรวบเป็นแบบนี้ จากนั้นเราเห็นการถอยมา overlap high เดิมแถวแถวแสน ทีนี้โอเค อันนี้คือแง่ของ price เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มันถอยมาจน overlap มาซ้อนกับเรียกว่าหรือมากินหัว high เดิมครับ
อ่าฮะ
มากินหัวเก่านะครับ แล้วเราจะเหลือบไปดูโมเมนตัมโมเมนตัมเกิดอะไรขึ้นจ้า <laughs> โมเมนตัมเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยตามก็ ลงไปเลยจ้ะ
bearish divergence ถูกไหม
อื
bearish divergence หัวหนึ่งหัวสองหัวหนึ่งหัวสองนะฮะ
ม ค่ะ
นั่นแปลว่าทันทีที่เขา overlap ตอนที่เขาหลุดแถวแถวประมาณ108,000นะครับ
อืม
เกิด bearish divergence ผมเรียกว่าหมีตอกบัตรเข้าทำงาน
อ่า
ตรงนี้นะคือภาพไม่สวย ภาพไม่สวยพอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บ เราตี Fibo เลยครับ ตี Fibo จาก low to high นะครับก็คือทั้งชุดนี้เลยปื๊ด
อืม
นะครับ ตีทั้งชุดนี้ เราก็เห็นว่าเอาละครับ แนว 23.6 98,000 99,000 ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
แนว 38.2 อยู่ที่ประมาณ 82,000 82998 ก็เซซับ83,000เห็นไหมฮะลงมาเป๊ะเลย
อืม
ลงมาเป๊ะแล้วก็เด้ง แต่คำถามถัดไปหลายๆคนก็เอาละ มา 83,000 แล้ว ไปต่อได้อีกไหม ไปต่อหมายถึงลงต่อนะ
ลงต่อนะคะ
ลงต่อได้อีกไหมนะครับถ้าจะตอบคำถามนี้เราก็ดูเรื่องโมเมนตัม บอกก่อนนะครับว่าหลักการนี้ไม่ได้เอาไว้ใช้เฉพาะ Bitcoin นะฮะเราเอาไปประยุกต์ใช้กับหุ้นกับฟิวเจอร์กับทองคำกับทุก Product ได้หมดที่เป็นกราฟ
อือหือ
PVM แบบนี้นะฮะ เราดูว่าเฮ้ยโมเมนตัมแบบเนี้ย ผมเรียกว่ายังงาบอยู่คือยังมีกำลังในทางลงอยู่
อือหือ
นะครับนี่คือ time frame week เนาะ week ภาพใหญ่1แท่ง1สัปดาห์
ค่ะ
เอาละครับนั่นแปลว่าภาพใหญ่ยังลงได้อีกนะ
อืม
ครับตอนนี้แค่มาพักแถวๆนี้แล้วก็มี EMA 89 มารอรับอยู่ของ week นะครับดังนั้นไปดูภาพtime frame day time frame day เนี่ยเราจะเห็นว่าชุดที่เขาเด้งนะครับจาก 83,000 เด้งพักเด้งนะฮะแล้วก็ย้อยไหลลงมาอีกนะครับ ชุดนี้ตอนที่เขาเด้งขึ้นไปนะฮะรอบนี้จบแล้วเหมือนกันพอเด้งขึ้นไปปุ๊บหมีทำงานเห็นไหม
อืม
อืม
หมีทำงานนะครับหลุด EMA 89 ลงมาโมเมนตัมทางลงเติบโต แปลว่ามันคือการเด้งเพื่อลงต่อ ดังนั้นชุดที่ลงมาย่ำ 83,000 อีกครั้งหนึ่งและเด้งเป็นการเด้งเพื่อ ลงต่ออีก แปลว่า time frame day ก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับ
อืม
คำถามถัดไปแล้วมันจะลงต่อไปถึงไหนเอาละครับถ้าเราย้อนกลับไปดู time frame week เนี่ยแนวรับใหญ่ๆนะครับ 50% เราจะไม่ดูนะครับเราดู 61.8 เลยสำหรับ Product ที่เป็นต่างประเทศเพราะว่าอาซิมไม่ได้เล่น Bitcoin
อ๋อกำลังจะถามอยู่อาซิมไม่เล่นบิตคอยเหรออ๋อยังไม่ยัง
นะฮะ แนว 50% มันเป็นแนวที่บอกว่าง่ายๆคือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งผมก็จะเรียกว่าแนวอาซิมนะถ้าอาซิมเล่น
เอาข้ามไปเลย อืม
Bitcoin ก็จะแถวๆนั้นนะ ทีนี้ดูนะครับแนวถัดไป 57,200
อือหือ
57,200ที่ 61.8
อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจ
ป่าจะไปตั้ง alert รอ
เราไปดู
เปล่าจะได้ไปคัดลอส
ฮะ
อาจจะไม่ถึงอาจจะไม่ถึงนะครับเราดูว่าตอนที่เขาเด้งของ
อืม
time frame day ชุดเนี้ยนะฮะชุดเนี้ย
อืมเออเราต้องหาสวิงรอบปัจจุบันหรือเปล่า
นะ ได้รอบหรือเราต้องไล่จากรอบเลยครับ เราก็วัดสวิงนี้เลยนะฮะ
อืม
เราก็จะได้แนวต้านย่อยของ time frame day นะครับแนวรับย่อยของ time frame day แนวรับย่อยของ time frame day เราก็ซอยไปเลยฮะ time frame week จะนานไปนะครับเราจะเห็น 75,900 76,000 แล้วฮะโดยประมาณ
อือหือ
76,000 เนาะนะครับแล้วก็ 62,000 นะแนวเยอะจังเลยนะครับแล้วก็
อือหือ
45,000 เขียนไว้ก่อนเขียนไว้เป็นแผนที่นำทางไว้ก่อนนะครับ
อืม
76,000 นะฮะแล้วก็ 62,500 กลมๆจะได้จำได้
อือหือ
นะครับแล้วก็ 45,700 ส่วน 57,000 อันนี้เป็นแนว 61% ของ week
อืม
61.8% ของ week คือ 57,200 เอาแนวตามนี้ถามว่าแล้วเราไปกางมุ้งรอตรงนั้นเลยหรือเปล่าสำหรับผมแล้วผมจะใช้แนวเหล่านี้นะครับผมจะใช้แนวเหล่านี้ 76,000 กลมๆผมจะใช้แนวเหล่านี้เป็น checkpoint ครับเมื่อราคามาถึงผมจะดูโมเมนตัมว่าโมเมนตัมอยากกลับขึ้นไปหรือยัง
อือหือ
ถ้ายังไม่อยากกลับก็เป็นแค่เด้งทำความเคารพแล้วก็ลงต่อแต่ถ้ามาถึงแล้วโมเมนตัมเกิด bullish divergence
อ่าฮะ
และสามารถจะไป overlap low เดิมได้สมมุตินะไป
อืม
อื ม
overlap low เดิมได้มันก็เหมือนกับตอนลงเมื่อกี้เราบอกว่าหมีตอกบัตรเข้าทำงาน นะครับอันนี้เป็นลักษณะของกระทิงคือ
ค่ะ
กระทิงตื่นยัง
bullish นะครับ กระทิงตื่นขึ้นมา
อืม
ตื่นขึ้นมาตอกบัตรเข้าทำงานนะครับอย่ารีบเข้าจนกว่าจะเห็นสัญญาณ overlap อย่าเป็นสายดักที่ไปกางมุ้งรอแถวนี้ไปกางมุ้งรอแถวนี้เพราะเรา
โอเค
<chuckles>
ไม่รู้ว่าบางทีโอ้โหพอของเข้ามุ้งปุ๊บมุ้งขาดเลยนะ
อืม
มันวิ่งไปมุ้งถัดไปเลยนะฮะซื้อช้านิดนึงแต่ขอให้ชัดเราจะได้แบบไม่ต้องเหนื่อย
ค่ะ ช้าแบบมีแบบแผน
โอเค
ใช่ไม่ต้องเหนื่อยมาก
อืม อืมอ่ะ
เพราะถ้าสมมติว่าไปกางมุ้งรอมันได้แค่เด้งอ่ะเราจะดีใจแวบเดียวตอนเด้งเอาเด้งแล้วลงต่ออย่างนี้จะเหนื่อยนะครับหลักการนี้เอาไปใช้กับทุกๆ
อืม ค่ะ
product ได้หมดเลยนะครับอ่ะมาทวนกันอีกนิดนึงนะฮะเอาไปใช้กับหุ้นได้ด้วยคำว่า overlap ขึ้นพักขึ้นพักขึ้น
อืม
ลงมากินหัวตรงนี้เกิด bearish divergence ใน momentum
อืม
นี่คือ O
Overlap
อือหือ
L overlap
อืม OVL
นะครับขาลงนะฮะในขาลง ลงเด้งลงเด้งลงนะฮะเราตีเส้นที่ก้นที่ตูดไว้ขึ้นมา overlap เนี่ยฮะนี่คือ
อือหือ
OVL
อืมค่ะ
แต่ต้องใช้ bullish divergence
อืม
กำกับ ชัดไหม
ชัด
overlap
ต้องมี Divergent กำกับด้วยทุกครั้ง
ใช่ ใช่ใช่ divergence เป็นสัญญาณบอกว่าโอ้ยโมเมนตัมอยากกลับขึ้นไป
อืม
อือหือ
แล้วราคากรุณากลับขึ้นไปสักทีหนึ่งเห็นไหมฮะคำว่า
อืมอื
<chuckles>
divergence คือขัดแย้งกัน
ม
อืมอืม
ระหว่างราคากับโมเมนตัม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเป็นแบบนี่ก็ low หนึ่ง low สองตูดหนึ่งตูดสองโมเมนตัมยังเป็นหนึ่งสองยังลงอยู่
support กันสุด
convergence
อืม
แปลว่าเขายังอยากลงพร้อมกันอยู่
ๆโอเค
ค่ะ
อ่า <laughs> ค่ะ
อ่ะอันนี้เช็คสุขภาพบิตคอยน์ไปแล้วให้หายข้องใจกลับมาดูที่ภาพรวมของตลาดหุ้นบ้าง
อือหือ
ภาพรวมของตลาดหุ้นดูดีขึ้นดูดีขึ้นนะฮะโอเคเนาะภาพของ time frame day เนาะเราก็เห็นเมื่อกี้เราสอนเรื่อง divergence แล้วเนาะเราก็เห็นไหมขึ้นโมเมนตัมลง
อืม
ถูกป่ะแต่เอาละมันก็ลงมาแล้วล่ะลงมาแล้วทีนี้คำถามก็คือเฮ้ยแล้วที่เด้งเมื่อวานเนี่ยจะกลับขึ้นไปได้ยัง
ค่ะ
time frame day ไม่ตอบครับต้องไปดู time frame 1ชั่วโมง1 ชั่วโมง
อืม
เมื่อกี้สอนไปแล้วนะ
อืม
สอนไปแล้ว
มา เข้าเป๊ะไหมเข้าเป๊ะไหม
ตูด 1 ตูด 2ตูด1ตูด2มีตูด0ให้ด้วยตูด 0
ค่ะ อืม <chuckles>
อืม
0 1 2ยกไหมจ๊ะ
ยก
มันมี divergence อย่างเงี้ยเหรอ
ยกอ่ะลองตีนะลงเด้ง
ใช่ อ่า
ลงเด้ง overlap ยัง
โอ้แลบแล้ว
overlap แล้ว แต่ไม่ผ่านอืม
ถอยลงมา ไม่หลุด low และดีดขึ้นไปแนว
อืม
overlap อีกทีหนึ่งดูดียัง
อืมดูดีแล้ว
ดูดีแล้ว
แปลว่าระยะสั้นนี่ time frame 1ชั่วโมงนะคือ
นี่คือ time frame 60
60 นาทีนะ 1
อืม
นาที
ชั่วโมงนะแปลว่าระยะสั้นดีไหมครับเซต
ดี
ค่ะ
ดีเมื่อระยะสั้นดีการบ้านจะเกิดใน
อืม
time frame ไหนจ๊ะ
time frame 60
60 นาทีก็คือเล่นสั้น
อืม
อือหือ
เล่นสั้น ไปดูตัว future นิดนึงนะฮะก็ลักษณะเดียวกันเห็นป่ะ
ได้เลย เห็น
กระทิงตอกบัตรเข้าทำงานแล้ว
อืม
อืม
ถูกไหมกระทิงตอกบัตรเข้ามาทำงานแล้วอันนี้ไม่หลุด low ด้วยนะฮะถ้าเรามองเนี่ยเรามองในแง่ของ
ใช่
pattern เราก็จะเห็นเป็นลักษณะของ invert head and shoulder แต่อย่างที่บอกครับเคยโพสต์ไว้ในเพจวันก่อนว่าเวลาเราดู
อืม
pattern นะครับถ้าเราเห็น overlap ตรงนี้ปุ๊บ bullish divergence เราเข้าตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยเราไม่ต้องรอให้มันเกิด pattern
อือหือ
pattern มาทีหลัง set up
อืม
ของเรามาก่อนนะครับ set up ของเรามาก่อนก็คือเรา action ได้ก่อนเลยนะครับเอาลักษณะนี้ไปใช้กับหุ้นทุกตัว
อื
อืม
ม
ได้วิชาวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวิชา
ประมาณนี้
ที่ต้องเรียนในห้องเรียนหลายชั่วโมงมากนะ
ปรับพื้นฐาน ปรับพื้นฐานสุด
แต่เนี้ยพี่ป๊อปกระชับฉับไวให้ในคลาสที่เราเรียนผ่านทางรายการเลยนะคะคุณผู้ชมไปฟังซ้ำๆ
เอาชัดๆเนี่ย ชัดๆเห็นแค่นี้เห็นแค่นี้ก็คือ
ใช่ เนี่ยเข้ารูปแบบที่พี่ป๊อปบอกเมื่อสักครู่นี้
entry ได้ละ
ๆอ่า
อืม
นะฮะส่วนเรื่องของ pattern มันมาทีหลัง
ใช่
มันมาทีหลัง entry ของเรานะครับถ้าเราเข้าตาม
ค่ะ
pattern คือช้าไปละ
อืม
ค่ะพี่ป๊อปเหลือนิดนึงเวลาอยากดูโกขอดูทองหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ จริงๆดูทองเนี่ยดูเงินดีกว่านะดูเงินเงินเป็นระเบียบ
เออได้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 พอเวลาดู
เห็นไหมเห็นไหม
ดูทองได้ดูทองก่อนดูทองก่อน
ทองสั้น
<chuckles>
ดูทองนะจริงๆโพสต์ไว้หน้าเพจเหมือนกันนะครับทองเนี่ยคือเราจะเห็นเขาวิ่งเป็น channel ใหญ่เนาะตอนเห็นป่ะตอนที่ก่อนที่จะกลับขึ้นไปก็จะมีเรื่องของความโมเมนตัมที่แผ่วแต่โมเมนตัมที่แผ่วไม่ได้เกิด
อืม
bullish divergence ในระดับ MACD ใน time frame 4 ชั่วโมงแต่เกิดใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับขึ้นไปขึ้นไปปุ๊บนะฮะโอเคนี่คือภาพ time frame 4 ชั่วโมงมี channel ให้วิ่งมีกรอบให้วิ่งแบบนี้เนาะแต่พอเราไปดูใน1ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้น
ๆอือหือ
1 ชั่วโมงเราจะพบว่าขึ้นและพัก และขึ้นและพักหัว1หัว2อุ้ยหัวมันใกล้ๆกันแต่ราคาขึ้นไปตั้งเยอะถูกปะ
อย่าเริ่มพัก อือหือ
แปลว่าชุดนี้เขาน่าจะพักลงมาก่อน พักลงมาเท่าไหร่นะครับนะผมตีเส้นไว้เยอะเลยนะ <laughs> ตีไฟโบตั้งแต่โลนี้ไปถึงไฮเลย นะครับเราก็มองว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะลงมาแถวแถว1 4170โดยประมาณ
ค่ะ
4170โดยประมาณนะครับเนาะ ใครที่อยากจะลองดูว่าเอ้ยมันจะไปทางไหนได้ลองไปดู4170นะครับโดยประมาณเพราะโมเมนตัมมันจะเป็นลักษณะว่าโอ้ ลูกหลังเนี่ยเล็กกว่าลูกหน้าแต่เล็กไม่มากมันก็เป็นลักษณะของการพักตัว
อือหือก็คือรอ4170อันนี้เรียกว่ากลางมุ้งได้ไหมไม่ได้
ทองกลางมุงได้คือสังเกตนะทองเนี่ยพอเขาถึงมาแตะแนวรับเนี่ยฮะเนี่ยเดี๋ยวจะซูมให้ดูเนาะ
ค่ะ
นะพอเขามาแตะแนวรับเนี่ยอย่างถ้าเราไปดู time frame 15 นาทีนะเห็นไหม
อือหือ
พอแตะแนวที่ผมตีเส้นไว้เนี่ยแตะปุ๊บเด้งเลย แตะปุ๊บเด้งเลยแต่แหมพอเอิญผมเล่นโกออนไลน์เนาะนะผมไม่ได้เล่นเป็นพวก Forex FX นะฮะ
อ๋อค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตอนที่เขามาแตะเนี่ย 8 โมงเช้าเนี่ยตลาดบ้านเรายังไม่เปิด
ยังไม่เปิด
อืม
จริงๆใครรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในตลาดทีเฟกฝากหน่อยครับ
พี่เจ้า24 ชั่วโมงเหรอ
ไม่ต้องถึง24 ชั่วโมง23 ชั่วโมงนะคือเราอะไปอ้างอิง
<laughs>
product เราไปอ้างอิง product ที่เขาเทรดกันเกือบตลอด 24
อ่าจริง
อ่าก็
ชั่วโมงถูกไหม
จริงอืม
แต่ตี 3เราปิด
อืม
เราเปิดอีกทีหนึ่ง 9:05 9:45ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ย
อืม อืม
มันคือความเสียโอกาสของ นักลงทุนไทยที่ถือโอออนไลน์
นักลงทุนไทยเออ
สมมุติว่าโอ้โหเมื่อคืนนี้เรา short มานะ โอ้ลงนี่เรายิ้มเลยนะแต่เราปิดสัญญาไม่ได้
นั่นสิ
กว่าเราจะปิดสัญญานี่เราคืนไปเท่าไหร่แล้ว
อืม
นะครับฝากหน่อยครับนะฝากหน่อยว่าโอ้นักลงทุนไทยไม่ควรจะต้องเสียเปรียบเพราะ กติกาบ้านเราบอกว่าอ๋อตีสาม ตีสาม 03:00 ถึง 9.45 ตลาดปิดนะจ๊ะคุณต้องรอ 9:45 นะโอ้มันเสียโอกาสนะครับเสียโอกาสฝากหน่อยครับเนาะถ้าจะอ้างอิง
อืม
Product ต่างประเทศก็ให้มันเปิดพร้อมๆเขาหน่อยฝากไว้ตรงนี้ครับ
ค่ะ โอ้ดีดีดีเห็นด้วยค่ะ
ได้ค่ะพี่ป๊อปอันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ